ทางแปลกๆหรอกทางธรรมดาเนี่ยแหละ
หมายถึงว่าด้านบนอะด้านบนนั้นอะมันจะมีนี่ไม่ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฟนเราไปขับชูชีพป่ะไปขับชูชีพถ้าไม่ไหวนะ เอ้ย
ไม่แล้วก็โดนยิงกลางอากาศดีฮออะไรพวกนี้
มึงว่าเราไหวปะล่ะเอางี้กูว่าเราไหวอะ
ไปดิไปดิมันขับชูชีพได้เหรอ
ขับได้ดิชูชีพอะ
โอเคโอเค
มันให้ทำได้ป่ะฮัลโหลได้ศพมันใช้ชูชีพได้เนาะ
เขาคงจะรู้ว่าคือไม่เคยมีใครทำนะ
มันใช้ได้ดิ
แต่ผมมีชูชีพอยู่แล้วในตู้หนึ่งอัน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เราจะไม่โดนไล่ก่อนใช่ไหมเนี่ย
ไม่โดนไล่ก็จบ
มันไม่มีกฎนี่ไอเรื่องชูชีพชูชีพมันก็ใช้ได้แล้วดิ ไม่ไหวแล้วก็แค่ jump scare แล้วด้านหลังตำรวจว่าเช็คดิดูดิตำรวจป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไฮโลไฮโล
ไม่ซ้ายมือของ5เลยโลอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่งต้องให้กูกด C เช็คเอง
ธรรมดา
มันใช้อะไรบ้างวะ เงินแดง20,000
เดียวเงินแดงเดียวไม่แล้วถ้าเราโดดลงชูชีพแล้วก็โดนฮอยิงฮอปัดดิ
ไม่เป็นไร ถ้าโดนก็โดน
เรียกในเมืองเหรอ
ชิวๆดิ หมายถึงมันเป็นสำรองไง มันใช้ได้ปะ เอ้ยมันใช้อะไรบ้างนะเงินแดงเท่าไหร่
เงินแดงเดียวน่าจะเงินแดง
มันไม่ได้ใช้ปูด้วยเหรอ
มาโรงพยาบาลศพหนึ่ง
สับที่นาไว้เองอยู่เนี่ยแหละเองมีใช่ปะ ต้องกดใช้ก่อนใช่ปะ ไอโฟนอย่าลืมกดใช้อย่าลืมกดใส่ร่มชูชีพนะ ต้องไปเอาแม็กปะ
แต่ไม่ได้ช่องเหรอ
ไอโฟนเอาแม็กมาในตู้ยังมึงมีแม็กไหม
ไม่มีไม่มี
เขาไม่ได้ให้แม็กมึงมาเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อของเลย
ไปดิไปดิไปไปไป
ไหนเหรอวะ
ไอ้ฟิกดึงออกมานอกเมืองอะน้อง
โอเคกัน
อาซาบิโฮ
ออซิเดียนออซิเดียน
ฟา บีดอง
ก็เขาให้เดี๋ยวได้มาเขาให้
ออซิเดียนกันว่าที่เก็บออซิเดียน
โอ้สี่มี
ออซิเดียนอยู่ตรงออซิเดียน
แม้ตำรวจไม่มี
อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะพี่ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เดี๋ยวยื้อเดี๋ยวยื้อเดี๋ยวยื้อ
บอกเลยงานหึมนะ
รอมันเผาอ่ะรอตอนมันเผาเลยอ่ะ
คนล้มชูชีพใส่ในตัวเราต้องกดใช้
ปั๊มอาทิตย์หน้า2 คันนะโดน
เนี่ยมันพอลงมันจะไม่ได้
คัน
อยู่โดดล่มอ่ะอยู่โดดล่มอ่ะ
ยังไงคือต้องกดใช้ไว้ก่อนหรอหรือว่าเราต้องกดก่อนแล้วค่อยกดใช้
ก็กดใช้ก่อนเลย
ทางคุกอ่ะ
คือเราลากเข้าช่องตัวเลขใช่ไหมเอ้าแล้วถ้ามัน ยังไง
กดใช้ไม่หมายถึงกดใช้ไว้ก่อนอ่ะมันจะเหมือน
นี่คือตอนนี้คือกดใช้ไว้ก่อนเลยใช่ปะ
กดใช้ไปเลยพี่คิดว่านะ แล้วพอสมมุติถ้าเกิดพอโดดอ่ะ
เราโดด
สมมติถ้าโดดมันก็จะติดเลย
โหเราโหดจังวะเฮียเรากากศพแบบว่าแบบแค่สองคนอะ
ยิ่งกว่าในพวกหนังอะโอ้โห สูงจังเราจะไปอยู่ชั้นไหนดีวะ
เราจะไปชั้นสูงสุดไม่ได้ดิถ้าไปชั้นสูงสุดเราจะโดนฮอยิงเนาะ
ใช่เราต้องอยู่แบบ
ชั้นประมาณเนี้ยอีกสักชั้นนึงอีกสักชั้นนึงอีกสักชั้น
ไอ้เหี้ยไม่มีอาคาร
ผมมีข้าวผมมี
มียาน
ห้า
สวย
แคมปิ้งเลย
<laughs> ไปดิ
ตรงเนี้ย อุ้ยโอ้โหลงไงวะ
ไปดิขึ้นไปดิ
ติด
ไป เขาคงคิดนะว่าไอ้สองเฮียนี่เขาทำเฮียอะไรกันวะ
เนี่ยตรงนี้แหละตรงชั้นนี้แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ผมจะบอกให้ว่าผมคือมัจจุราชพี่ว่า
พอแล้วตรงเนี้ยตรงไม่ตรงเนี้ยข้างเรารอบข้างยิงเราไม่ได้แล้วเราก็ยิงแค่ตรงเนี้ยตำรวจอ่ะโป้ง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 
ใช่เหรอ
เออพี่ดูรอบข้างยิงเราไม่ได้ เราก็อยู่ตรง
มันก็สวยเลยได้อย่างเงี้ยแต่มันจะลูกซองยิงสู้หน่อยวะไอโฟนพี่เลข
ไม่ได้
1220เนี่ยพอกดแชร์ปุ๊บมันจะมีพาราชูทอยู่ในตัว อันนี้เราจะอยู่ตรงนี้เลยเหรอแล้วเราจะยิงมุมไหน
ใช้ร่มชูชีพ
มันยิงทะลุใช่ปะ
เราก็อยู่นี่แล้วก็กดตำรวจเลยเนี่ยขึ้นมาปุ๊บ
มันทะลุใช่ปะ
น่าจะทะลุแล้วมั้งพี่
แล้วถ้ามันจอดด้านบนได้อะ
ถ้ามันจอดด้านบนมันก็เออว่ะที่เราจะโดนโรยตัวว่ะ
<laughs> เราต้องอยู่ด้านบนเหมือนกันเว้ย เพราะมันจอดด้านบนได้ป่ะเราไปเช็คก่อนไป แต่กูบอกเลยนะกว่าจะจอดด้านบนได้น่าจะใช้เวลา ด้านบนมีคนปะเนี่ย สถานการณ์ครับแค่ทำให้พี่แปรผันนะตอนเนี้ย
เครียดว่ะเครียดว่ะที่เครียดแล้วทำให้เราเครียดว่ะพี่
เออมันทำให้พี่กดดัน
ตรงนี้เราอยู่ไม่ได้นะตรงนี้โดนปืนยิงนะไม่ตรงข้างล่างสุดที่สุดแล้ว ขึ้นไปไม่ได้แล้วขึ้นไปโดน
มันจะเอาฮอจอดชั้นนี้ฟังนะแล้วมันก็จะโรยตัวลงมา
เออไปเราอยู่ที่เดิมเออไป
เอาไงดีวะ
อยู่ตรงนี้แหละตรงนี้เราอยู่ไม่ได้เราจะโดนยิง
แต่ว่าเราจะโดนโรยตัวลงมานะรู้ใช่ไหมเนี่ย
เอาโดนโรยตัวเราก็ยิงแม่งไม่ต้องโรยตัวดิ
ชัวร์
มาโรยมามันก็ยิงมันอ่ะจบ
มันต้องมีคนดูไว้ชัวร์ๆแต่มันโรยลงมาแน่
ไม่ต้องชัวร์อะไรทั้งนั้น
แล้วถ้าเกิดเราอยู่บนสุดอะ
อยู่บนสุดเราก็จะโดนฮอยิงไงฮอก็จะขับอยู่ข้างๆก็ยิงเรา
พี่คิงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตกไอ้สัตว์ห่วยเล่นวะ เพื่ออะไรวะ ไม่รู้แหละตกชุบกูได้เลยแหละ อีเหี้ย งงไปหมดแล้วว่าเวลาลงมันใช้กดชิปได้ป่าวะ ไอโฟนเฮียเฮียเฮีย โฟนฟังกูนะ ปืนอะ แล้วปืนมันยิงบนลงล่างได้ปะลูกซองอะ
เสียงกระตุกปะตั้มเสียงกระตุกปะ
เออเสียงกระตุกแต่ได้ยิน ได้ปะ ได้ยินพี่ปะแล้วถ้ามันอยู่ด้านบนแล้วมันลูกซองยิงเราลงมาได้ปะวะ
กระตุกอ่ะ
โอ้ยมันมาแล้วโฟนพี่ว่ามันไม่ได้ไปชั้นเนี่ย
แล้ว
โฟนพี่ว่าเราต้อง
ไปจะไม่ได้
มันเราอยู่
ชั้นบนเราก็โดนฮอเราก็โดนยิงดิชั้นบนมันเอาฮอยิงเราได้
กูเคยดูอาเฉินมึงก็ยิงสู้กับมันว่ะ
อาเฉินเขาก็อยู่ห้องนี้
ใช่เหรอ
เออ
เขาอยู่บน
แล้วใครจะไป
เหรอ
พี่เอาถ้าอยู่บนแล้วถ้าโดนฮอยิงเราจะอยู่ยังไง
งั้นลงไป ถ้ามึงว่ามันใช่อ่ะ
พี่จะเถียงอาเฉินดิผมเนี่ยนะอาเฉิน
เขาอยู่ด้านบนไม่ใช่เหรอวะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอ้ยอะไรวะ กูเป็นเฮียอะไร
อยู่ตรงนั้นแหละดีแล้วพี่ตั้มพี่อยู่ตรงนั้นแหละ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 แล้วพี่รอยิงข้างบนเอาไง
มึงคิดว่ากูเป็น Mission Impossible
ไอ้มัวแต่คุยตำรวจขึ้นมา ไอ้เหี้ย มัวแต่คุย
มึงเตรียมตัวเลยงั้นอะ
ตั้มยิงดิพี่ตั้มยิงได้ปะพี่ตั้มลองยิงได้ปะ
ไม่ได้นะมุมเนี้ย โฟนเลข
ผมเลข1375
โฟนแต่ถ้าเกิดกระสุนเราเริ่มมาปุ๊บเราก็จะขึ้นข้างบนนะเข้าใจใช่ปะ
ได้พี่ลองยิงดิยิงได้ปะตรงเนี้ย
ยิงได้เมื่อกี้พี่ก็ยิงอยู่ แต่ว่าให้
ยิงรู้ได้ใช่ปะ
ใช่ยิงทะลุได้ ต้อง play safe ไป
เราบ้าจัดเลยพี่เราจะยื้อได้ถึง5 นาทีไปนะ
ถึงดิ แต่ว่ากูพูดเลยนะฮอมันยังไม่มีเราต้องขึ้นไปด้านบนเว้ยมึงเชื่อกูเหอะ
ถ้าฮอมีแล้วเราโดนล้อมตรงนี้ไว้เราก็คือลงมาตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ
ถูกแต่หมายถึงว่าเดี๋ยวมึงรออีกแป๊บนึงอะเราต้องขึ้นด้านบนมึงเชื่อกูเหอะ มึงอยู่ตรงนี้ไม่ได้นานหรอก
มันได้เปิดวงแดงวะ
ก็กางเกงเราสีแดงไง
อ๋อลืมไป
รอเลยพล กูบอกเลยตำรวจเรามาตรงนี้เป็น10 นายอะเสียเวลาจัดอะ
ชิวๆชิวๆแก๊งอื่นตียังวะ
บอกเลยแย่นะ อุ้ย
บอลยิงถึงปะ
เขาทำอะไรวะเขายิงจากชั้นไหนวะ ไอ้โฟนโฟกัสด้านบน แต่เรายังไม่ได้ยินเสียงฮอเนาะ ใช่ปะถ้าด้านบนต้องได้ยินเสียงฮอแล้วใช่ปะ
ใช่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 เสียงฮอได้ยินดังแล้ว
อะไรดิลินไม่เสร็จเลยเฮียแบบนี้เลย
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยปลอดภัยสุดแล้วเนี่ย
เสียงฮอมาละกูพูดเลยนะถ้าด้านบนมาเราทำอะไรไม่ได้เลย ด้านบนมันไม่ได้โฟนต้องขึ้นกูขึ้นแล้วนะกู
ถ้าขึ้นไปข้างบนแล้วถ้าเราจะ
ยิงสู้มันอะไม่เป็นไรก็อย่างน้อยมีโดดร่มเซนกูมันไปอย่างนั้นอะ เนี่ยแล้วถ้าเกิดฮอมามึงจะทำไงอะ
เอามาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ข้างบนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
ทำได้ก็ยิงสู้มันให้มันลงไม่ได้ดิ มันก็ยิงให้มันสู้ลงไม่ได้
แล้วโหแล้วคนที่อยู่บนฮอมันทำไมยิงไม่ได้มันก็ยิงได้อยู่ดีปะ
เราคมกว่ามันไง
เอาพี่ตั้มเห็นไหมน่ะ
นั่นไงโอ้พัดศาสตร์แดกกูบอกแล้ว
ลงมาดิลงมาดิเร็วคนหนึ่งดิ
กูบอกแล้วมันลงมาจากด้านบนอ่ะซวย ไอ้โฟนยิงนี่หามุมยิงให้ได้ดิ
บันไดอยู่ผมรอ20 คนหนึ่งนะคนหนึ่งคนเดียวคนเดียวโอ้ยคนผมใส่กุญแจอยู่คนหนึ่ง
เฮีย
มีคนหนึ่งอยู่ข้างล่างคนเดียวข้างล่าง
เป็นไงล่ะ
ลงมาแล้วลงมาแล้วนะลงมาแล้ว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 
พระเจ้า พระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จโอ้โหพระเจ้า
ข้างล่างคนนึงข้างล่างเคลียร์หรือเปล่า
ไม่เชื่อโฟนมันน่ะไม่เชื่อกูไอสัตว์โฮมันจอดได้อะแล้วมันลงมาจากด้านล่างเราก็ตายไงไอ้เหี้ย แม่งขึ้นมาช้าไปอยู่ด้านล่างอะตาย ไอ้เหี้ยอยู่ด้านล่างอะมันจะซวยเพราะมันเอาฮอจอดลงเว้ย
ข้างล่างคนหนึ่ง
คนนี้ใส่กุญแจมือแล้วคนนี้ใส่กุญแจมือแล้วอีกคนไปไหน
พี่ปลดแล้วพี่ปลดแล้วพี่ปลดแล้วอีกคนนึงอยู่ล่างอยู่ล่างตกลงไปป๊อปต้องลงไป
แล้วก็
เราต้องอยู่ด้านบนเพื่อที่จะสู้บนกับล่างเว้ย ตั้มมั่นใจเท่ากับอะไรมันต้องเล่นบนมันต้องอยู่ด้านบน
ไปส่งเลยไปส่งเลยไป
ข้างบน
ใช่ใช่ใช่ให้ ออน
มันต้องขึ้นไปยิง กูบอกแล้วว่ามันดูอาเฉินมาคนละเวอร์ชันกูดูอาเฉินเวอร์ชันของแบบ เมกาไอโฟนอะแม่งดูอาเฉินเวอร์ชันอินเดียแดงป่ะก็ไม่รู้น่ะ
ผมได้คนอุ้มอีกคนนึงครับพี่ ครับ
พอปืนสีนะแล้วผมปืนอะไร
เอ้า
ผมก็เป็นสิ
ทอมเอาไปส่งคนนั้นไปส่งแล้วก็
พระเจ้าเชื่อพระเจ้าจอร์จ
ชุบไอ้ป๊อป
พี่ป๊อปให้
ไป
เป็นไงล่ะ อยู่ด้านล่างมันสอยลงมา
ทอมอยู่ไหน
มันจอดลงมายิงมึงก็โดนดิเถียงไง ชอบเถียงไอ้เหี้ย
รถเขา
มันเถียง
พี่แคม ไป